ครับแข่งไปก่อนฮะ แยบซ้ายครับทางด้านของอิคคิวซ้ายขึ้นมาครับทางด้านของ
พัชชา
พัชชา
ทางด้านของคู่นี้นะคะมีอาจารย์ธนพลล่ำสุนีการค่ะเป็นผู้ห้ามบนเวที
มาดูกันต่อ
โอ้โหทั้งคู่นี่ต่างคนต่างเทรนมวยไทยมาด้วยกัน
ครับยังไงครับถีบดักไว้ก่อนครับแยบซ้ายมา
ก็ต้องเรียนแจ้งนะครับว่าวันนี้นั้นแฟนมวยทั้งไทยและเทศแฟนมวยทั้งสนามมาดูคู่เอกคู่นี้ครับมุมแดงนั้นคืออิคคิวชาติพิชิตมวยไทยเป็นยิมน้องใหม่ที่มาแรงมากๆในชั่วโมงนี้โดยครูชิดชาติพิชิตมวยไทย ในค่ำคืนนี้ด้วยครับ
อ่านั่นเป็นเสียงจากเสี่ยอาร์มนะคะนายสนามมวยเพชรบัญชาของเราค่ะอ่ามาว่ากันต่อบนเวทีค่ะโอ้โหใส่กันนัวแล้วค่ะ
ไปครับแม่ มาครับ เดินเข้าหาครับอีคิวโอ้ยแรงมัดโอ้อีคิวเซ แม่เริ่มอดตลุดฝนตลบครับจังหวะนี้ซ้ายไปครับพัชชามัดหนึ่งสองอีคิวมาครับ แล้วไม่ยังไงครับไล่แขนไล่แขนตีเข่าได้หนึ่งดอกครับทางด้านของอีคิว
อาจารย์ธนพลนี่ตัวใหญ่ที่สุดในบรรดากรรมการนะคะเจอนักมวยคู่นี้เข้าไปนี่แกแยกแกะลำบากมากเลยค่ะตัวใหญ่มาก
ใช่ครับมาครับโอ้ยมัดมาครับล็อกเอาไว้ครับเข่าไปก่อนอีคิวไล่แขนไล่แขนยัง สามครับมาครับเปิดมาก่อนครับขวาครับพัชชา เข้าไปครับถีบไว้ดักไว้ฮะอีคิว เดินเข้าหาครับแข้งขวาครับอีคิว ขวามาครับพัชชาขวาสูงอีคิวยับซ้ายถีบดักไว้ก่อนครับอีคิวแข้งซ้ายลำตัวครับอีคิวมัดหนึ่งสองครับพัชชาอีคิวล็อกไว้แล้วตีเข่าใส่ตูดไปทีหนึ่งหมุนมาตีเข่าใส่ลำตัวครับอีคิวกรรมการต้องแยก
โอ้โห มาถึงก็รุกหนักเลยค่ะอีคิวโอ้ยเข่าสวยๆจากอีคิว อ้าว ยังไงปักหลักกันตรงนั้นแล้วค่ะไม่มีเดินไม่มีถอยแล้ว โอ้ยคืนไปค่ะแข้งซ้ายจากอีคิวเอาหมัดหนึ่งสองจากพัชชา
แหมพัชชานี่แกออกลูกก่อกวนครับ แหมทำให้เข้าถึงยากครับแต่พอเข้าถึงตัวได้อีคิวก็ใส่อย่างไม่ลดละครับอีคิว กรรมการแยกออกมา วางกันมาที่กลางเวทีครับเดินเข้าหาครับถีบดักไว้ก่อนพัชชามัดแล้วตามด้วยแข้งครับอีคิว เดินเข้าหาครับถีบดักไว้ก่อนครับพัชชาแข้งนี้ไม่โดนครับพัชชาแล้วศอกแหมลื่นไปนิดนึงครับอีคิวล็อกเอาไว้แล้วตีเข่าครับอีคิวตีเข่าครับอีคิวตีเข่าครับอีคิวแล้วเข้าหาติดเชือกติดเชือกกรรมการแยก อ่ะมาว่ากันต่อครับแหม่เข้าไปครับยังไงครับโอ้ยกดลงไปพากดพัชชาแข้งซ้ายครับเอคิว เข้าไปครับศอกขวาครับเอคิวแล้วดันออกไปก่อนครับผมจังหวะครับแข้งขวามาแล้วเกี่ยวไว้แล้วตัดขาล่างไม่ล้ม แหม่ยิ้มครับพัชชายิ้มซ้ายขวาครับโอ้อีคิวได้ไปหนึ่งสอง จังหวะนี้เอาศอกขวารัดวงในตีไปตีก้นไปทีหนึ่งตีใส่สีข้างไปทีหนึ่ง ของพัชชาพัชชาเดินเข้าหาจ่อขาครับพัชชาซ้ายไม่โดนครับมัดหนึ่งสองครับโอ้ยอิคคิวเข้ามาแข้งซ้ายครับอิคคิวเดินเข้าหา มาครับขวาลำตัวครับพัชชา เดินเข้าหาเดินเข้าหาซ้ายครับเอคิวทีมาพัชชาแล้วเตะตัดล่างลงไปครับโอ้ยยักหงายกันเลยทีเดียวผมจังหวะนี้
โอ้โห ตอนนี้มีหมอยาใจดีค่ะ อัดฉีดพัชชาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แม่ก็ต้องมาดูว่ายานี้จะช่วยกระตุ้นได้หรือเปล่านะครับหรือว่ายังไงครับแข้งซ้ายไปครับไอคิวถีบดักไปครับไอคิวเดินเข้าหาพัชชาพัชชาเดินเข้ามามัดมัดแรกมัดครับผมจังหวะนี้เอาเดินเข้าหายังไงครับยับซ้ายทีมาเกี่ยวไว้แล้วมัดซ้ายไปครับไอคิวเอาพัชชาหน้าหงายซ้ายครับเอคิวหนึ่งสองครับโอ้ยเอคิวพัชชาเริ่มมีอาการพัชชาเริ่มพลือโชว์พัชชาเริ่มมีอาการพลือโชว์อีคิวเดินเข้าหาอีคิวเดินเข้าหายังไงครับยังไงพัชชาถีบยันไว้ก่อนมัดหนึ่งสองครับอีคิวมาซ้ายอีคิวพัชชากอดเอาไว้เอาตัวรอดครับผมจังหวะนี้
โอ้โห
เกี่ยวเอาไว้หลบได้ดีสวยครับมัดแล้วตามมัดขวาตรงโอ้โห มาครับอืม อ่างกรรมการต้องแยก อีคิว เข้ามายับซ้ายยับซ้ายครับพัชชาแข่งนี้ไม่โดนครับพัชชาหลุดไปหน่อยหนึ่ง แข้งซ้ายครับไอคิวพัชชาเข้ามาครับขวาโต้ ยับซ้ายครับพัชชา เอคิวครับยับซ้ายครับเอคิว พัชชาอืมนี่ครับแข้งซ้ายครับเอคิว
สุดท้ายค่ะ โอ้โห โชว์บ่อยมากนะคะ อี คิว เนี่ย โอ้โห อ่ะ โอ้โห
ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับไม่ว่าจะเป็นมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนแอคคอนนา อี คิว